โรคพวกนี้มันไม่ใช่โรคที่เขาเรียกว่ารักษาหายเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคคือเมนมันมาทุกเดือนอะถ้าเรายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเคลียร์เมนไม่หมดเมนก็ไหลย้อนกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมนะไลฟ์สไตล์อาหารการกินนะเหมือนที่ครูก้อยบอกเนี่ยมันเป็นการป้องกันโรคนะคะ แต่ว่าพอเราเป็นแล้วถ้าเราเป็นมากเนี่ยการรักษาโรคส่วนใหญ่แล้วคือต้องผ่าตัด บอกว่าผังผืดมันเกิดจากอะไรคะครูก้อย เราสามารถรักษาให้หายด้วยตัวเองได้ไหมหรือต้องผ่าตัดอย่างเดียวคะ โอเค สาเหตุของการเกิดพังผืดหนึ่งมาจากการผ่าตัด สองมาจากการอักเสบ สามมาจากกลุ่มโรคที่ชื่อว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือว่าโรคที่ชื่อว่าช็อกโกแลตซีสต์ที่มีกรณีของเลือดไหลย้อนกลับคือเมนออกไม่หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่มีประจำเดือนอ่ะครูก้อยก็เลยบอกว่าผู้หญิงทุกคนที่มีประจำเดือนต้องกินดอกคำฝอย ดอกคำฝอยมันมีฤทธิ์ขับลิ่มเลือด พอช่วงที่เรามีประจำเดือนนะแม่ก็กินดอกคำฝอยเพื่อขับลิ่มเลือดคั่งค้างอ่ะไม่ให้มันไปคั่งที่ผนังมดลูกอะค่ะ มันก็จะได้แบบป้องกันการเกิดพวกช็อกโกแลตซีสต์เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่พวกนี้นะคะ แต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยโอกาสที่จะรักษาให้หายเนี่ยมันค่อนข้างยาก ส่วนใหญ่มันต้องใช้การผ่าตัด ซึ่งจริงๆเนี่ยถามว่าจะต้องผ่าตัดทุกเคสไหมเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทุกเคสนะคะ แต่ถ้าเราถึงขั้นเป็นเยอะที่มันแบบไปรั้งบริเวณปีกมดลูก ไปรั้งบริเวณลำไส้ใหญ่พวกนี้แล้วอาจจะต้องมีการเลาะผังผืดออกนะคะ อาจจะต้องมีการผ่าตัดนะ โรคพวกนี้มันไม่ใช่โรคที่เขาเรียกว่ารักษาหายเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคคือเมนมันมาทุกเดือนอะถ้าเรายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเคลียร์เมนไม่หมดเมนก็ไหลย้อนกลับเข้าไป หรือบางคนบางสรีระบางคนเนี่ยลักษณะของช่องคลอดปากมดลูกเนี่ยมันคดมันงอ มันทำให้เมนเนี่ยออกยากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วประกอบกับกินน้ำเย็นในช่วงมีประจำเดือนอีกนะคะ ไม่ยอมเคลียร์ประจำเดือนโดยการกินดอกคำฝอยอะไรพวกนี้อีก มันก็ยิ่งทับถมทับถมจนกลายให้เป็นกลุ่มโรคได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมนะไลฟ์สไตล์อาหารการกินนะเหมือนที่ครูก้อยบอกเนี่ยมันเป็นการป้องกันโรคนะคะ แต่ว่าพอเราเป็นแล้วถ้าเราเป็นมากเนี่ยการรักษาโรคส่วนใหญ่แล้วคือต้องผ่าตัด หรือบางคนอาจจะกินยาหมอให้กินยามาคุมมาไว้ก็คล้ายๆลักษณะยาคุมมาแหละนะเลยทำให้กลุ่มอาการเยื่อบุโพรงมดลูกหรือพังผืดพวกนี้มันไม่มีการขยายตัวไปมากขึ้น แต่พอเรากินยาคุมเราก็ไม่ท้องอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่าเราอยากท้องหรือว่าเราอยากรักษาโรค ซึ่งบางคนเนี่ยพออยากท้องเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ที่จะต้องไปรักษาอะไรมันนะคะ ก็คือเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วก็สามารถเก็บไข่ได้อะไรได้ แต่พอจะย้ายตัวอ่อนแล้วก็มาพิจารณาดูว่าผังผืดที่เราเป็นมันอยู่ที่มดลูกไหมถ้ามันอยู่ที่มดลูกมันไม่ได้รั้งมดลูกมากไม่ได้เป็นอะไรมากก็สามารถที่จะฝังตัวอ่อนได้ แต่ถ้าโหมันเป็นเยอะมากบางทีก็อาจจะต้องฟรีซตัวอ่อนเอาไว้แล้วอาจจะมาเลาะมดลูกกันต่อนะคะ อันนี้ก็จะต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสนะคะ